เวลาที่เราออกแบบออฟฟิศปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ว่าเลือกโต๊ะรุ่นไหนดี หรือเก้าอี้แบบไหนสวย แต่มันคือการออกแบบพื้นที่ให้รองรับกิจกรรมการทำงานที่หลากหลายครับ ในวันนี้ผมจะพามาดู Modernform Activity-based Working Collection ว่าแบรนด์เขาคิดเรื่องพื้นที่ยังไง และเราสามารถโหลดโมเดลเหล่านี้มาใช้ในงานออกแบบจริงได้แบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันในวิดีโอได้เลยครับ คอลเลกชันนี้ของ Modernform ครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์ทีละชิ้น แต่ถูกคิดมาในระดับของพื้นที่ของการทำงานเลย ตามแนวคิด Activity Based Working ที่ทางแบรนด์เนี่ยมองว่าการทำงานแต่ละรูปแบบต้องการ Space และบรรยากาศที่แตกต่างกันครับ จุดเด่นของ Collection นี้ทาง Modernform เนี่ยก็เลยทำโมเดลตัวอย่างของแต่ละพื้นที่มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่แค่เก้าอี้หรือโต๊ะแบบแยกชิ้น แต่เป็นทั้ง Workspace Setup ที่คิด Layout มาให้ครบตั้งแต่ต้นเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของนักออกแบบไปได้เยอะมากครับ เพราะไม่ต้องเริ่มออกแบบทุกอย่างตั้งแต่ต้นเองครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูทีละพื้นที่เลยครับ ว่าแต่ละพื้นที่ถูกออกแบบมาด้วยแนวคิดยังไงบ้าง และมีวิธีการดาวน์โหลดโมเดลเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในงานออกแบบของเราได้ยังไงนะครับ เริ่มจาก Individual Space ครับ เป็น Space การใช้งานแบบส่วนบุคคลนะครับ ทั้งแบบที่นั่งประจำและไม่ประจำ รูปแบบและลักษณะของพื้นที่เนี่ยจะผันแปรไปกับการใช้งานของแต่ละพื้นที่ แต่ละหน่วยงานและแต่ละองค์กรนั่นเอง เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้นอกจากจะสวยงามแล้วครับ ก็ยังต้องคำนึงถึงสุขภาพของผู้ใช้งานควบคู่กันไปด้วยนั่นเอง พื้นที่นี้ครับคือ Privacy Space พื้นที่ทำงานที่เน้นความเป็นส่วนตัว ไร้เสียงรบกวน คนไม่พลุกพล่านนั่นเองครับ เป็นพื้นที่ทำงานที่ต้องการสมาธิครับ เหมาะกับเฟอร์นิเจอร์แบบกึ่งเปิดกึ่งปิด หรือแบบปิดไปเลยก็ได้ partition ที่เลือกเนี่ยต้องช่วยดูดซับเสียง เพื่อลดเสียงรบกวน และสามารถโฟกัสกับงานมากขึ้นได้ เลือกได้ทั้งแบบใช้งานคนเดียวหรือใช้งานเป็นกลุ่มได้ครับ มีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ต้องมีพื้นที่ส่วนรวมครับ brainstorming space พื้นที่ที่รองรับการทำงานร่วมกัน กระตุ้นให้เกิดการระดมความคิดสร้างสรรค์ และเปลี่ยนความคิดเห็น เน้นการจัดพื้นที่และเฟอร์นิเจอร์ที่เน้นความคล่องตัวเป็นหลักครับ ยืดหยุ่น และก็สะดวกต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้นั่นเอง Recreation Space พื้นที่พบปะพูดคุย พักผ่อน ลดความเมื่อยล้าจากการทำงาน แน่นอนครับว่าทำงานหนักก็ต้องพักผ่อนด้วย เป็นพื้นที่ที่รองรับการพักผ่อน จัดวางเฟอร์นิเจอร์แบบพักคอย เน้นให้เกิดการผ่อนคลาย พนักงานสามารถใช้งานร่วมกันได้เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ และส่วนสุดท้ายครับ Meeting Space พื้นที่ประชุมสื่อสารกันในองค์กร เป็นพื้นที่ที่รองรับการประชุมและการสื่อสารกันในแต่ละแผนกครับ มีทั้งรูปแบบห้องประชุมที่เป็นทางการ หรือรูปแบบแบบ Town Hall ที่เน้นการรวมตัวสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนั่นเอง โดยความน่าสนใจของ Collection เหล่านี้ เราสามารถดาวน์โหลดโมเดลต่างๆ ทั้ง Collection มาใช้งานกันได้ง่ายๆนะครับ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ bimobjectthailand.com ครับ แล้วพิมพ์ค้นหาในส่วนตรงนี้ พิมพ์เข้าไปว่า Modernform ครับ เราก็จะเจอกับ Modernform Workspace ตัวนี้ครับ สามารถกดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสาร รวมถึงสินค้าต่างๆ จากทาง Modernform ได้นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปดูในส่วนของ Your Modern Aspiration Workspace ตัวนี้ที่เป็น Collection ที่เราพูดถึงกันครับ เราสามารถดูตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการออกแบบ เราสามารถกดปุ่มดาวน์โหลด แล้วเลือกโมเดลนะครับ ในส่วนโปรแกรมที่เราต้องการจะใช้งาน มีทั้ง AutoCAD Revit Rhino แล้วก็ SketchUp นะครับ เราสามารถติ๊กเลือกในส่วนที่เราต้องการ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมของแต่ละ Workspace และวิธีการดาวน์โหลด Collection ของ Modernform ไปใช้งานกันแล้วนะครับ หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนงานที่เคยยุ่งยาก ให้กลับกลายเป็นเรื่องง่าย และช่วยประหยัดเวลาในการทำงานของทุกคนได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้ Workflow ของทุกคนดีขึ้นแน่นอน สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ